ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางสาธิตา ศรีวงจันทร์ ข้าราชการครู โรงเรียนวัดเกตประภา ตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี สิบ เดือน ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ สิบ ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนวัดเกตประภา ตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ตำแหน่งครู อันดับ คศหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมอายุราชการ หก ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนวัดเกตประภา ตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ครูผู้สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือสำรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมแนะแนว ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมชุมนุม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันพุธ ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่รับผิดชอบโครงการอาหารเสริมนม ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่รับผิดชอบโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ งานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร ชุมชน อย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถที่จะใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง การอบรมสัมมนา จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้ประพฤติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและบุคคลอื่น โดยนำหลักคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งทางกาย วาจา ใจ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในด้านการให้ความร่วมมือกับทางราชการในหน่วยงานของตนเอง ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆ ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และประเพณีท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขยันหมั่นเพียร รักการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่าในทรัพย์สินทางราชการ ละเว้นจากอบายมุขต่างๆ ป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม ประพฤติตนอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภูมิใจและศรัทธาความเป็นครู และองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ ทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมจากโรงเรียนต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ทั้งในระดับโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มความสามารถ ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่ผู้เรียน ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง เพื่อหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ให้การช่วยเหลือ หรือให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวม อย่างทุ่มเทและเสียสละ จนสำเร็จเกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ ความสามารถ สายงานการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับผู้เรียน มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เข้ารับการประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนา และนำมาต่อยอดการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโททางการศึกษา ดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในโครงการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงานสายงานการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้าห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดศูนย์เจ็ด ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและสถานศึกษากำหนดไว้ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จากโอกาสที่ได้รับ ความสามารถในการเรียนรู้ และการตั้งใจในการทำงาน ทำให้มีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ หนึ่ง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการอ่านทำนองเสนาะ ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน เขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เนื่องในงานวันภาษาไทยแห่งชาติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน เขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการพัฒนาคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีแก่ผู้เรียน และพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำ เพื่อนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะ และเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการไว้ณโอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ